เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม อันนี้เป็น NFT นะครับตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจใช้คำว่าน่าสนใจนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ จริงๆอ่ะผมอยากจะรอแบบทำ NFT 2PM หรือว่า Girl Generation มันมีประวัติ ขออภัยอันนี้ขออภัยผมไม่ได้เป็นติ่งเกาหลีนะครับต้องขออภัยด้วยที่รู้จักก็มี 2PM ที่รู้จักนี่แหละครับผม ส่วนอื่นแทบจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยแต่มันมีกิจกรรมอันนึงที่เป็นกิจกรรมที่เขาแจกฟรีนะครับผมใช้คำว่าแจกฟรีนะฮะชัดเจนนะว่าแจกฟรีนะครับผมคุณแค่ ร่วมในการสร้าง anicube นะครับผม anicube Wallet นะฮะ Connect anicube Wallet นะฮะผมคุณก็สามารถที่จะ ได้รับโอกาสนะครับผมในการลุ้น NFT ฟรีนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้มีคนลงทะเบียนไปทั้งหมด 146,114 คนนะครับผมอีก 7 วันที่เหลือนะครับผมคุณก็มีโอกาสนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมนะครับในการแจก 430 NFT นะครับผมหรือไม่ก็คือ 430 คนนะครับผมที่คุณมีโอกาสรับ NFT 2 ตัว NFT ฟรีตัวหนึ่ง Special Reward NFT 1 ตัวนะครับผมที่จะเข้ากระเป๋า MetaMask ของคุณนะครับผมในวันที่ AirDrop เกิดขึ้นนะครับผม สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับผมระยะเวลาออกอากาศคือ 18 ถึง 19 เมษายนนะครับผม Utility ที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะ ร่วมโครงการ anicube ได้นะครับผมที่จะจัดขึ้นในอนาคตนะซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมการลงทะเบียนนะครับผมเข้าร่วมงานนะครับผม anicube นะครับคือ Free NFT ผ่านเว็บไซต์ anicube นะครับผมเว็บไซต์เนี่ยแหละครับผมที่ผมเอาให้ดูนะครับ ทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับเพราะว่า Animoca นะครับผมมาร่วมสนับสนุนไอตัว anicube ด้วยนะครับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับผมที่มีความน่าสนใจในเรื่องนี้พอสมควรนะครับผมวิธีการในการจัดการนะครับผมในรูปแบบนี้ก็คือป้อนกระเป๋าเงินของคุณลงไปนะครับผม ทำอย่างสบายๆไปเรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆ เปิบแป๊บเปิบแป๊บดำเนินการต่อไป ติดตาม anicube นะครับผมซึ่งผมติดตามไปแล้ว retweet anicube นะครับผม จุ๊บจุ๊บ มันอ่านว่าคูปแหละแต่ผมติด สำเนียงของผมนะฮะสำเนียงที่สุดแสนจะทรมานนะครับจิตใจของคนฟังนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมของการที่ผมเรียนภาษาอังกฤษนะคือผมเรียนภาษาอังกฤษกับ อาจารย์นะครับผมที่เป็นหลายชาตินะมันทำให้ผมมีปัญหาในการ สื่อสารออกมาบ้างนะครับผม ถ้าคุณไปเรียนกับคนอังกฤษแท้ๆนะครับผมแล้วไปเจอคนที่เป็นอเมริกันนะครับผมแล้วไปเจอคนที่เป็นอินเดียนะครับ คุณจะเข้าใจผมนะครับผมว่าทำไมสำเนียงของผมถึงทุเรศทุรังขนาดนี้นะ เออ คือเขาไม่ผิดหรอกเขาสำเนียงเขาดีนะครับผมแต่แบบบางครั้งผมก็รู้สึกว่าตัวเองนั้น ปรับปนสำเนียงเข้ามานะครับผมเวลาพูดผมก็แบบ เอะไรก็ไม่รู้ของผมนะครับแม่งเอ้ย New coming นะฮะไอ้นี่ก็เป็นอะไรที่เราเข้า Twitter ไอ้เข้า Discord เรียบร้อยนะครับผมก็เสร็จสับไปเรียบร้อยนะครับกดดำเนินการต่อไปติดตามสื่อของเรานะฮะอันนี้ผมติดตามเอา Medium ด้วย มีเยอะเหมือนกันนะนี่ทำไปเล่นไป เอาจริงนะครับผมไม่ได้มองว่า มันมีโปรเจกต์อะไรเยอะนะครับในตอนนี้ผมมองของฟรีไว้ก่อนนะครับ แหมช่างเป็นคนที่สมาชิก BTOB ทุกคนได้เสร็จสิ้นการรับราชการแล้ว คืออะไรฟะ สามคนยืนยันว่าจินโฮวง ซองแจและฮยอนซิก ผมรู้สึกเศร้าใจตัวเองจริงๆเลยที่ผมไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับอันนี้ผมแปลเป็นภาษาไทยขอดูเป็นภาษาอังกฤษก่อน True O เดี๋ยวนะ สมาชิกทุกคนอันนี้แล้ว โอเค เรียบร้อยก็คือเขา true or false ภาษาแม่งแปลเป็นภาษาไทยแล้วกูรู้สึกงงชิบหายเลยโอเคมา true โอเคแล้วก็ what the name first full อัลบั้มแรกI never die โอเค เราโง่ครับเราต้องพยายามหานะฮะ I never die นี่ไม่ใช่ติ่งด้วยครับประเด็น What is best career meaning Pentagon Pentagon ปึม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  มันคืออะไรวะ มันไม่เกี่ยวกับเพนตากอนสิมันไม่เกี่ยวกับเพนตากอน เพนตากอนก็เพนตากอนสิ วลีที่มีความหมายสำหรับเพนตากอนคืออะไร ใครรู้บ้างวะ ฉันไม่ใช่ติ่งวาย อันนี้อาจจะทำให้เราพลาดได้ วลีที่มีความหมายสำหรับเพนตากอน เพนตากอนเป็นบอยแบนด์วงเกาหลี แล้ววลีคืออะไรล่ะ วลี เดี๋ยวนะเขาบอกว่าวลีที่มีความหมายเหรอ เออ โห ชิป ข้าเจ้าบ่ใช่แฟน วงเกาหลีไม่รู้อ่ะ แต่นะมันต้องมีอะไรที่เราสามารถเห็นได้ที่เป็นสามารถบอกได้42มีนามันตรงกับวันมันช่วงเวลาไหนนะ อืม อืม Shower Lane เหรอ อืม Spring Rain หิมะแรกน่าจะเป็น Spring Rain มากกว่าเปล่าวะ อาจจะไม่ใช่เราอาจจะคิดผิดอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติม วิธีการนะฮะในการที่ เราจะหานะครับผมก็คือไปที่ หากลุ่มเขาครับ มันต้องมีกลุ่มเขาสิใน Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามมันต้องมีสักอัน เดี๋ยวผมต้องไปดูนะฮะ เมื่อเราหาไม่เจอนะครับเราต้องใช้ความสามารถ เพิ่มเติมนะฮะในการหาซึ่งเราก็หาไม่เจอจริงๆแหละครับ ชีวิตรันทดจังเลย เฮ้ยมันต้องมีในนี้สิมันอาจจะมีในนี้ก็ได้นะวรีวรีอุสักสกิดนะคะ เดี๋ยวนะ เอ๊ เราจะใช้คำ search หานี้แล้วก็ใช้ Spring Rain เข้าไปดีไหมนะมันอาจจะได้นะ โคตรมั่วเลยชีวิต เดี๋ยวนะ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ Spring Rain อืมฮึ อืม เฮ้ยเดี๋ยว มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่า เออ ดูให้ลึก บ้าบอเหี้ยอะไรฉัน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ไม่เกี่ยว เพลงอมตะในตำนาน Saturday KBS I'm Immortal ตืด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  มันต้องมีอะไรที่เราพลาดไปสักอย่าง มันคืออะไรที่เราพลาดไปนะ Spring Snow อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงของฉัน Pentagon Shine Spring Snow เป็นเพลงที่ถ่ายทอดทีมเวิร์กบนเวที Pentagon จะเอกลักษณ์แสดงว่า ใช่เป็น Spring เป็นเปลี่ยน Spring Snow Spring Snow เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน Spring Snow นี่ไงเรามันต้องใช่อันนี้แน่นอน ชัวร์ป้าบ100%อันสุดท้ายนะครับผม How many member like some โคตรมั่วอันที่สามอ่ะ ถ้าใครรู้คำตอบก็บอกผมได้นะฮะผมแม่งไม่รู้จริงๆนะ 8 member จบนะครับผมคำตอบสุดท้ายอย่างรวดเร็วนะครับผมมีสมาชิก 8 คนนะครับผมกดเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนทั้งหมดนะฮะวิธีการนะครับผมในการลงทะเบียนเรียบร้อยผมบอกทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับผม ไม่มีอะไรยากจนเกินความสามารถของคุณนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับผม